สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ สุ BasSenpai นะครับผมกับช่วงของ High School DxD อีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเก็บหนึ่งในสามขั้วอำนาจที่เหลือครับ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วแหละเพราะว่าทำไปสองขั้วอำนาจแล้วนะครับในเรื่องของ High School DxD ก็คือทำไปของปีศาจทำของเทวดาไปแล้วดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็คือหนึ่งในสามขั้วอำนาจเทวดาตกสวรรค์นั่นเองครับในคลิปของเทวดานะครับผมได้กล่าวไปว่าเผ่าพันธุ์เทวดาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่บทน้อยบทจางบทจางมากๆถึงมากที่สุดแล้วก็คงคิดว่าข้อมูลของมันเนี่ยก็คงมีน้อยมากแต่ว่านะครับสิ่งที่มันเกินคาดของผมก็คือข้อมูลของเทวดาตกสวรรค์ครับน้อยกว่าเหล่าเทวดาซะอีกครับผมทั้งที่มีบทเยอะกว่าอีกผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตกใจพอสมควรเลยนะครับเมื่อเห็นข้อมูลของเทวดาตกสวรรค์เนาะว่า ไม่คิดว่ามันจะมีเท่านี้จริงๆดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับก็เลยจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะจำกัดมากแล้วก็อาจจะน้อยไปสักหน่อยนะครับก็คงต้องขออภัยด้วยแต่ว่าก็พอมีเท่าที่เราพูดได้เท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยเรามาดูข้อมูลของเทวดาตกสวรรค์กันเลยครับ เทวดาตกสวรรค์นะครับหรือว่า Fallen Angel เนี่ยเป็นเทวดาครับที่ตกลงมาจากสวรรค์เนื่องจากมีความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ ที่มีความคิดนะครับที่เบี่ยงเบนจากคำสอนของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโสมมความคิดลามกหื่นกามอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เทวดาเนี่ยได้ตกลงมาจากสวรรค์ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเหตุผลที่เทวดาเนี่ยได้ตกลงมาจากสวรรค์แล้วกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์เนี่ย ก็มาจากความคิดในเรื่องของเพศสัมพันธ์ครับหรือว่าความคิดในกามนั่นเองเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เทวดาเนี่ยกลับกลายมาเป็นเทวดาตกสวรรค์ครับผมแม้ว่าเทวดาตกสวรรค์นะครับจะถูกขับออกมาจากสวรรค์แต่พวกเขานะครับก็มีทั้งผู้ใต้บังคับบัญชามีทั้งผู้บังคับบัญชาด้วย แล้วก็ยังเป็นที่รู้จักกันว่านะครับพวกเขาเนี่ยครอบครองโบสถ์แล้วก็ใช้โบสถ์เนี่ยเป็นฐานที่มั่นได้ด้วยครับ ในปัจจุบันนะครับในสามขั้วอำนาจเนี่ยเทวดาตกสวรรค์ครับเป็นเผ่าพันธุ์ครับที่มีประชากรน้อยที่สุดเลยนะครับในสามฝ่าย ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมประชากรถึงมีน้อยที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะกล่าวในหัวข้อถัดไปครับ มาดูรูปร่างของเทวดาตกสวรรค์กันครับ เทวดาตกสวรรค์ครับมีลักษณะคล้ายกับทูตสวรรค์เลยครับ แต่ว่าก็มีส่วนต่างแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองก็คือส่วนของปีกครับ ปีกของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยจะเป็นสีดำครับส่วนของทูตสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นปีกสีขาวไป นอกจากนี้นะครับเนื่องจากพวกเทวดาตกสวรรค์นะครับถูกพระเจ้าเนี่ยขับออกมาจากสวงสวรรค์แล้วทำให้พวกเขานะครับไม่มีวงแหวนศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือหัวครับ และส่วนใหญ่ครับเทวดาตกสวรรค์เนี่ยก็มักจะสวมเสื้อผ้าสีเข้มครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีม่วงสีเทาอะไรประมาณนี้ครับผมก็เป็นลักษณะไลฟ์สไตล์ของเทวดาตกสวรรค์นั่นเอง เช่นเดียวกับทูตสวรรค์ครับยศของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีกครับที่พวกเขามีก็เทวดาตกสวรรค์นะครับเขาใช้ยศนะครับผมแทนลำดับชั้นนั่นเองถ้าหากยศสูงก็คือตัวตนที่สูงถ้าหากยศต่ำก็คือตัวตนที่ต่ำไปครับ ตัวอย่างเช่น Azazel นะครับเป็นอดีตผู้นำของเทวดาตกสวรรค์ครับที่มีปีกหกคู่หรือก็คือสิบสองปีกนั่นเองซึ่งแสดงให้เห็นว่าตำแหน่งของ Azazel เนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่พอสมควรเลยครับ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับความมืดของปีกของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยแต่ละตัวครับจะแตกต่างกันไปเช่นของ Azazel ครับจะเป็นปีกสีดำสนิทคล้ายกับความมืดนิรันดร์กาลเลย ส่วน Baraqiel หรือว่า Kokabiel เนี่ยสีก็จะเหมือนกับสีของปีกอีกาครับ มาในหัวข้อของความสามารถของเทวดาตกสวรรค์กันครับ แม้ว่าพวกเขานะครับจะถูกขับออกมาจากสวรรค์แต่ว่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยก็ยังสามารถใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ได้ครับทั้งในการสร้างอาวุธสร้างหอกแสงใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ในการโจมตีได้ ก็อาวุธของเทวดาตกสวรรค์นะครับไม่ว่าจะเป็นหอกแสงเวทมนต์แสงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อพวกปีศาจไปอย่างมากเลยครับเพราะว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเอง นอกจากนี้ครับเทวดาตกสวรรค์นะครับสามารถโบยบินได้ครับโดยใช้ปีกที่เหมือนขนนกของพวกเขาเนี่ยปีกขนนกสีดำเนี่ยในการบินได้ครับและก็ยังสามารถครับเก็บปีกเนี่ยให้หดกลับเข้าไปด้านหลังได้ด้วยครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเทวดาตกสวรรค์เนี่ยมีส่วนที่เหนือกว่าทั้งเทวดาหรือว่าทั้งปีศาจด้วยนะครับก็คือส่วนของปีก ปีกของเทวดาตกสวรรค์ครับสามารถใช้เป็นอาวุธได้นั่นเองไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการเจาะทะลุทะลวงสามารถทำให้ขนที่ออกมาจากปีกนะครับแข็งเหมือนเหล็กได้ทั้งสามารถใช้ในการโจมตีป้องกันได้ครับผมค่อนข้างจะเป็นจุดที่เด่นมากๆเลยครับที่เหนือกว่าทั้งเทวดาหรือว่าเหล่าปีศาจ เช่นเดียวกับเหล่าปีศาจหรือว่าเหล่าเทวดาครับเทวดาตกสวรรค์เนี่ยมีความสามารถพิเศษครับในการสื่อสารกับผู้คนต่างๆจากทั่วโลกได้ครับโดยที่ไม่มีอุปสรรคด้านภาษาเลยไม่ว่าจะเป็นการเขียนการพูดการอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เทวดาตกสวรรค์เนี่ยสามารถเข้าใจภาษาต่างถิ่นได้ครับผม แล้วก็เทวดาตกสวรรค์นะครับก็มีความสามารถที่มัน basic basic ด้วยนะครับก็คือความสามารถทางกายภาพที่สูงมากครับก็คือจะมีทั้งความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ความอดทนความเร็วความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับที่เหนือกว่ามนุษย์มนาทั่วไป ในหัวข้อของความสามารถของเทวดาตกสวรรค์ก็จะมีประมาณนี้ครับต่อไปมาในหัวข้อของประชากรของเหล่าเทวดาตกสวรรค์กันครับ ประชากรของเหล่าเทวดาตกสวรรค์ส่วนใหญ่ครับจะประกอบไปด้วยทูตสวรรค์ครับที่ตกลงมาจากสวรรค์แล้วก็จะมีประชากรครับที่เกิดจากการผสมข้ามเผ่าพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นเทวดาตกสวรรค์กับมนุษย์เทวดาตกสวรรค์กับเผ่าพันธุ์อื่นๆครับจนออกมาเป็นลูกครึ่งผสมนั่นเองครับ ในช่วงของมหาสงครามนะครับก็คล้ายๆกับเทวดาหรือเหล่าปีศาจเทวดาตกสวรรค์เนี่ยสูญเสียประชากรไปค่อนข้างที่จะมากเลยครับ ทำให้ประชากรที่เหลืออยู่ของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยน้อยที่สุดในบรรดาทั้งสามฝ่ายเลยส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมประชากรของเหล่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยมันมีน้อยมากๆแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่ามีน้อยเนี่ยมันเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็คือนะครับจะมีความต่างจากพวกเทวดาหรือว่าเหล่าปีศาจครับที่มีการใช้ระบบ Brave Sense หรือว่า Evil Peace เนี่ยในการเติมเต็มประชากร แต่ว่าของเทวดาตกสวรรค์ครับไม่มีระบบอะไรเลย พวกเทวดาตกสวรรค์นะครับไม่มีระบบในการช่วยเพิ่มจำนวนประชากรเหมือนกับพวกปีศาจหรือว่าเทวดานะครับส่วนเหตุผลเนี่ยก็ตามที่ Azazel กล่าวไว้นะครับว่าผู้นำของเกรกอรีนะครับหรือว่าองค์กรที่ปกครองเหล่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเขาเนี่ยเลือกที่จะไม่สร้างระบบการกลับชาติมาเกิดครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถทำได้แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เลือกที่จะไม่สร้างขึ้นมาไม่อยากให้มันมีระบบนี้ขึ้นมานั่นเองทำให้นะครับเทวดาตกสวรรค์เนี่ยไม่มีระบบในการกลับชาติมาเกิดเหมือนกับฝ่ายอื่นครับ หลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าถ้าหากไม่มีระบบในการช่วยเพิ่มจำนวนประชากรแล้วเนี่ยเทวดาตกสวรรค์นะครับจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง วิธีในการเพิ่มจำนวนประชากรนะครับก็จะมีอยู่สองวิธีหลักๆครับหนึ่งก็คือทำให้นะครับเทวดาบริสุทธิ์ต่างๆนะครับที่อยู่บนสวงสวรรค์เนี่ยตกลงมาจากสวรรค์ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการล่อลวงการดึงดูดอะไรต่างๆนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยตกลงมาจากสวรรค์นั่นเองก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ very good วิธีที่สองก็คือการเพิ่มจำนวนประชากรครับผ่านการคลอดลูกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการผสมข้ามเผ่าพันธุ์การผสมกับเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับจนออกมาเป็นลูกนั่นเองก็เป็นสองวิธีหลักๆครับที่ทำให้เพิ่มจำนวนประชากรของเหล่าเทวดาตกสวรรค์ครับ มันค่อนข้างจะ <laughs> วิธีในการเพิ่มจำนวนประชากรนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่ว่าก็ทำไงได้นะครับเหล่าผู้นำของเหล่าเทวดาตกสวรรค์เนี่ยเขาเลือกที่จะไม่สร้างระบบการกลับชาติมาเกิดเองครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ว่าทำไมเทวดาตกสวรรค์เนี่ยถึงมีประชากรที่น้อยก็คือนะครับเทวดาตกสวรรค์นะครับสามารถกลับคืนสู่สวรรค์ได้ผ่านการกระทำผ่านการทำให้ตัวเองเนี่ยกลับเป็นบริสุทธิ์อีกครั้งนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถกลับคืนสู่สวงสวรรค์ได้นั่นเอง นอกจากจะเพิ่มจำนวนประชากรได้ยากแล้วเนี่ยเทวดาตกสวรรค์เนี่ยก็ยังสามารถกลับไปเป็นทูตสวรรค์แห่งสวงสวรรค์ได้โอ้โหเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะรันทดมากๆเลยนะครับในเรื่องของประชากร ต่อไปมาดูลำดับชั้นของเทวดาตกสวรรค์กันครับ ก็ต้องขอกล่าวไว้ก่อนเลยนะครับว่าลำดับชั้นของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยแตกต่างจากของปีศาจหรือว่าของเหล่าเทพมากๆเลยครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นลำดับสูงกลางต่ำอะไรครับไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะแต่ว่าของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นให้นึกสภาพนะครับเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งครับที่จะมีทั้งฝ่ายหัวหน้าฝ่ายเลขาฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายวิจัยฝ่ายนั่นฝ่ายนี่ฝ่ายนี่รวมกันครับให้นึกสภาพว่าเป็นพนักงานในบริษัทบริษัทหนึ่งครับ ดังนั้นเนี่ยลำดับชั้นของเทวดาตกสวรรค์ครับก็เลยจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากพวกด้านอื่นๆไปอย่างมากเลย เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกของเทวดาตกสวรรค์ในตำแหน่งต่างๆกันครับ Azazel ครับเป็นอดีตผู้บัญชาการครับของเทวดาตกสวรรค์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นเซคิดเกียร์อะไรต่างๆนานาครับ เซมสมายครับเป็นอดีตรองผู้บัญชาการครับของเทวดาตกสวรรค์ คนที่สามครับจะเป็น Baraqiel เป็นรองผู้บัญชาการครับแล้วก็เป็นฝ่ายเสนาธิการ Kokabiel เนี่ยจะเป็นอดีตนายทหารครับ คนต่อไปครับจะเป็นอามารอสเป็นนักวิจัย anti-magic ครับ คนต่อไปเนี่ยจะเป็นฮัสซาริเอลครับเป็นนักวิจัยดวงจันทร์ บุคคลต่อไปครับก็คือเปเนมูครับเป็นหัวหน้าเลขาแล้วก็เป็นฝ่ายเสนาธิการ คนต่อไปครับจะเป็นทามิเอลครับเป็นหัวหน้าฝ่ายธุรกิจของเทวดาตกสวรรค์ ตัวอย่างคนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นซาทาเนลครับก็จะเป็นนายทหารปกติ ก็จะสังเกตได้ว่ามันเหมือนกับทหารเลยนะครับที่จะมีผู้บัญชาการมีรองผู้บัญชาการมีเลขามีผู้ว่ามีประชาสัมพันธ์มีนักวิจัยมีนายทหารมีหัวหน้าหน่วยอะไรต่างๆนานาเปรียบเสมือนกับองค์กรองค์กรหนึ่งเลยครับหรือจะเปรียบได้ว่าเป็นองค์กรทหารเนี่ยก็สามารถกล่าวได้ครับผม ผมลืมบอกไปนะครับว่าองค์กรของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยมันเป็นองค์กรที่มีชื่อว่ากริกอรี่นะครับผมเดี๋ยวคนเนี่ยจะถามกันนะครับว่าองค์กรนี้มันมีชื่อว่าอะไรนะครับผมก็ผมลืมบอกไปนะขอโทษด้วยครับผม จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับข้อมูลของเทวดาตกสวรรค์เนี่ยค่อนข้างจะน้อยแบบน้อยมากๆเลยครับ ก็ ว่าไงดีอะรูปร่างประชากร ความสามารถหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็พื้นๆนะเนาะส่วนแบบส่วนที่แตกต่างกับขั้วอำนาจอื่นก็จะมีแค่เนี่ยแหละองค์กรที่เป็นของเทวดาตกสวรรค์เอง ที่ไม่เป็นลำดับชั้นเหมือนของปีศาจหรือว่าของเทวดาเนาะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญครับของเทวดาตกสวรรค์กัน หนึ่งครับ Azazel กล่าวว่าเทวดาตกสวรรค์เพศหญิงเนี่ยมีร่างกายที่เย้ายวนไปอย่างมากเลยครับที่สามารถเกลี้ยกล่อมหรือว่าล่อลวงผู้ชายได้อย่างง่ายๆเลย สองครับ Azazel เนี่ยกล่าวว่าแม้กระทั่งสำหรับเทวดาตกสวรรค์ครับอาเคโนะเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยครับ สามซามาเอลหรือว่าผู้กินมังกรเนี่ยมีร่างกายส่วนบนเป็นของเทวดาตกสวรรค์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของเทวดาตกสวรรค์เนาะก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยครับ ผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ามันจะน้อยขนาดนี้ทั้งที่เนื้อเรื่องนะครับจะดำเนินผ่านปีศาจแล้วก็เทวดาตกสวรรค์ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยดันน้อยแบบน้อยกว่าทูตสวรรค์ซะอีกนะครับค่อนข้างที่จะตกใจไปอย่างมากเลยก็ถ้าหากข้อมูลในคลิปนี้นะครับมีน้อยเกินไปหรือว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขอกราบมาณอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่ข้อมูลมันมีแค่นี้เนาะแล้วก็ถ้าหากผมพูดผิดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขอกราบขอโทษด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ